จ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้เจี๊ยบพาพี่น้องมาเข้าป่าหาเห็ดปวกอีกแล้วจ้าก็จะมีดอกบานแหน่เพราะว่ามื้อที่มาเบิ่งรอบแรกนั่นแนมบ่เห็นเนาะจ้ามันอยู่ใต้ใบไม้เจี๊ยบเพิ่นบ่ได้เคลียร์ก็เอาแต่ดอกที่เห็นพอมารอบนี้ก็เลยได้อีกจ้ารอบนี้ก็มีดอกบานดอกหยังแหน่ปีนี้เป็นปีของเจี๊ยบอีหลีจ้าพี่น้องได้เก็บเห็ดปวกถือว่าได้เก็บหลายกว่าคุปีเนาะจ้าจ้าเจี๊ยบก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจกันเนาะจั่งใดเจี๊ยบก็ฝากพี่น้องกดกระดิ่งถิ้มไว้เนาะจ้าเพื่อมันสิได้แจ้งเตือนเวลาเจี๊ยบมีคลิปอิหยังใหม่ๆมาสิได้พี่น้องเราสิได้รู้เนาะจ้าว่าเจี๊ยบมีอิหยังมาฝากในคลิปต่อๆไปเนาะกดกระดิ่งถิ้มไว้เด้อจ้าทุ่งนากับป่าเห็ดกับเจี๊ยบจ้าบ่เว้าหลายยายห่างไปจ้าเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อจ้ามาๆบานเบิดจ้าพี่น้องแต่ก็ยังดอกแข็งอยู่ถือว่าใช้ได้จ้าล้างได้อยู่เก็บจ้าเก็บมดก็หลายหลายเด้จ้าพี่น้องแต่ว่ามันเป็นมดแดงแบบไต่เร็วๆเนาะจ้ามันบ่กัดมันไต่เราเราก็เป่าออกแล้วก็แล้วเนาะจ้าก็มีแหน่ล่ะในป่าบ่เป็นหยังจ้ามดแบบนี้บ่กัดจ้า พี่น้องจ้า เจี๊ยบพามาเก็บเห็ดปลวกอีกแล้วจ้า บ่แห้งบ่ได้เขาเจ้าสิมาลักจ้า เอาเก็บเอาเก็บ ตื่นเต้นตื่นเต้นจ้า ดอกงามงามพี่น้อง เด้อจ้า ดอกแบบงามเลย เอาเอา เอาจ้า ดอกหนึ่ง เห็นบ่จ้า เดี๋ยวเอานี่ก่อนนั่น เก็บเห็ดปลวกจ้า เอ้ย เป็นจั่งใดจ้า บานเบิดแล้วมื้อวานบ่เห็นเนาะ เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน ถอนเอาเลยจ้า เพราะว่าเพิ่นบานแล้วถอนเอาเลยจ้าพี่น้อง เห็ดปวกบานแล้วจ้า เมื่อวานมาบ่เห็นโอ๊ย ขาดถอดบ่ได้ ว่าสิถอดออกจ้า มันถอดบ่ได้ สูบงัดทางงัดคือเก่า อุ้ย ขาแบบยาวเลยพี่น้องพู้นเห็นบ่จ้าพู้นอุ้ย มาพ้อมื้อแต่มันจุ่มๆคือสิงามเนาะจ้าพี่น้องอืมจ้าบานเบิดเอาโลด พุ่น เดี๋ยวหาหมองเขากันหมุนกัน หมุนกันจ้าหมุนกัน เอ๊ะเอ๊ะโอ้ย หมุนหมุนโอ้ย งามคักพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันมันบานแล้วบ่เห็นแต่มื้อวานนี้เนาะจ้ะ ถ้าเห็นแต่มื้อวานแฮ่งไค อุ้ยเหี้ย แมงไหม้ จ้ะ เออเออยุงยุง โอ้ยยุงกัด พี่น้องจ้าเบิ่งดูละจ้าเว้าแรงบ่ได้เด้อจ้าเขาเจ้าสิมาญาด เบิ่งดูละจ้านั่นน่ะ กำลังพ่นดินเลย เห็นบ่จ้าพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่นอยู่ข้างในก็มี เฮ้ยพี่น้องจ้า เก็บจ้าเก็บเก็บ เก็บจ้าเก็บเว้าแรงบ่ได้จ้า เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ถ้าคลิปสั้นเนาะจ้าเจี๊ยบก็ขออภัยเด้อพี่น้อง เจี๊ยบ <coughs> เจี๊ยบใส่โทรศัพท์ถ่ายเนาะจ้า ไอ้เก็บมือหนึ่งมือหนึ่งถือโทรศัพท์ บ่ทันมีทุนจ้าพี่น้อง <laughs> อาจสิภาพสั่นภาพอันนั้นแหน่ก็ ขออนุญาตบาดคำเด้อจ้า อ่ะ
หักออกนี่เด้อหมองเยี่ยมแหลมนั่น
เจ้าอ่อนตัวหัก
อู้ตั้งแต่ยังบัวอยู่
ถมไว้นำ
ออกอยู่เด้ งวดหน้าออกอีกเด้อ
จำโพ่นมันไว้งวดหน้าเฮาก็มาเก็บใหม่
เอ้าย่างก็มาก็เห็น
นี่คือบ่เอา
เอาบ่เพิ่นไปย่างเห็น
เอาแม่ใหญ่อันนี้
มาทั้งสี่คน
มาสร้างว่าแท้
เห็นอยู่ เห็นมาย่างเขาทั้งสี่คน
ดอกนี้
ดอกนั้นเราเห็นดอกนั่นแล้วกวนหมู่กับดอกอยู่หั่น มันดอกม่วงมัน
อย่าปากแห้ง คอยเนี่ยมันสิดอกหักมันสิบ่งาม พี่น้องจ้าเก็บเห็ดปวกมันก็สิตื่นเต้นแหน่จักหน่อย
ได้เลย เอาออกที่ละควัน จับออกคือบ่ได้
เดี๋ยวหนูสิหนูสิเบิ่งให้หนูสิหาให้ให้เจ้าเป็นผู้โศกพี่พี่เจ้าเห็นบ่พี่
นี่เด้
พี่เจ้าเห็นบ่พี่
เออเห็นเบิดนี่ล่ะ
พี่น้องจ้าเอาเบิดและบ่มังเอานี่มาเอานี่บ่า
ดอกนี่เลี้ยวมาเพ้อเพ้ออยู่เอ้ากับดอกมันเห็นกับดอกสามดอกสองดอก ตั้งแต่มันเป็นบัวบัวอยู่
พี่น้องฟังเสียงกลเห็ดปวกดูจ้าเจียววานแม่นโศกหน่อไม้ เอาคือบ่เอานี่
แล้วแต่ไป แล้วกี่ไปหาก็ได้หลายได้เหมือน มาใหม่
บัวช่วงนี้เป็นบ้าเห็ดอยู่ บานนี้ก็มาพี่เด้อบานนี้
ผู้นี้ละเราเอาเชื่อบ่ผู้นี้ละเราเอาอยู่นี่
ดอกย่วงมัน แต่ละหนูพื้อไว้พี่ นี่ที่หนูเฮ็ดไว้นี่แม่
มันยังนุ่มอยู่ด้วยนี่เจ็บ
จะเอาเราบ่มองหัน
มันตั้งแต่มันเป็นบัวบัวอยู่
เจ้าโศกปานโศกหน่อไม้เอาโลด
เอาเอานี้ออก เอาเงียบลงสิเอาแล้วเงียบลงพร้อม
พี่น้องจ้าหุ่นดวงยังบานเจียงเฟิงเห็นบ่จ้า คอยแน่ รุนแรงหลายเขาบอบบาง
นั่นดอกนึง
เห็นอยู่อยู่ถุงนู่นน่ะเอาม่วนนี่บ่
ตั้งแต่มันยังเป็นอันนั้นอยู่ มันยังเป็นปวกอยู่
ก็เฮาถมไว้ปีหน้ามันก็ออกอีก
มันพวกมันก็เห็ดออก
แล้วแต่เขาว่าแต่เฮาอย่าเฮ็ดคือเขา
อ๋อ ถือกันมีซ้ำ
โอ้ยพี่น้องจ้าเบิ่งดูแล้วจ้าเจี๊ยบคือมา ว้ายหนูเหยียบมัน
เอาแน่นเป็นมันเหยียบ
อย่าวางไว้โพ่นเด้อสิบ่ออกอีก
ดอกมันจะบ่นกูว่ามันอันนั้นมัน
แม่น ก็หนูเหยียบมันว่าหั่น หลักสูตรเฮ็ดจ้า <laughs> อย่าเพิ่ง โอ้เออผ้ามีดเสียมเจ้าแม่ตลก <laughs> โอ้ย เฮามาคือหาให้เอื้อยค่ะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นตาบ่ดีเนาะ
บัวขวาปูเพิ่นหมู่นึงได้อีหลี ย่างเขามาว่าปูเอ้ยขวาจะหมู่แน่
เอามาพี่บาดนี่นี่
ลูกหลานบ่เห็นหง
หนูว่าหนูเหยียบหักอยู่เด้เพราะว่าหนูหนูเหยียบขึ้นมานะ เอาสองดอกนี่ซะก่อน ค่อยหาใหม่
โอ้ เยี่ยม
เอาเสียมหนูไปใส่บาดนี่เห็นเสียมหน่อยหนูบ่
น่ะ
หนูว่าอย่าเอาวางไว้โพนมัน
เอาสิเอาออกอยู่นี่ แม่นอยู่บ่บ่แม่น ขวาปู